สวัสดีค่ะพบกับช่องออฟกกอกนะคะมากินค่ะมากินส้มตัำนะคะพ่อบอกว่า
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ กินข้าวเที่ยงเด้อ
กินข้าวเที่ยงมากินด้วยกันด้วยค่ะ
กินหยังแน่
นี่นะคะกินข้าวเที่ยงกัน
ตำบักหุ่ง
บ่ายกว่าแล้วค่ะนะคะส้มตำโบราณนะคะ <laughs>
หักซิมบ้องเบิ่งเลยรู้สึก
เป็นยังไง
เผ็ดๆหน่อยจังหน่อย
เออแบบนี้แหละค่ะมันจานโห
มีผัก
นะคะนี่ผักกันจองนะคะ เก็บเอาจากข้างหน้าบ้านเลยนะพ่อ
อืมเอาเป็นหมู
มีหมูนะคะมีผักกันจอง
เด็กๆมากินแล้วล่ะรอบนึง
ค่ะแล้วก็มีหมูของพี่สาวส่งมาให้ด้วยนะพ่อ เขาเรียกว่าส้มหมูเหรอพี่
จักหมูอย่างหมูคนใส่อันนั้นนะ
ใส่รำเนาะแล้วก็จะมีรสเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะ
หมูสามชั้น แต่มันเปรี้ยว
นี่นะคะ อ่ะกิน
มาเด้อ
โอ้โห นะคะ แซ่บหลาย เพราะว่ามันบ่ายแล้วนะคะทุกคน
อืมเจอบัก
ม้วนผักเข้า เอ้ยหางผัก อือหือ กินเป็นตะแซบบัดนี้เสือโอ้ยตาเข่าตาเข่า
หิว
หิวแล้วค่ะเพราะว่า เครื่องมันร้อนเนาะ
แล้วให้เปลี่ยน
ตัดหญ้ามา
เปลี่ยนเมนูกินว่า
อืม
เอาวันละคลิป
วันละคลิป พอนะคะ นี่นะคะ อือหือ อ่ะตักเข้า อือหือ ข้ามเขาบักไงบักไง ตามด้วยหมู หมูนี่มันกี่ชั้นกันแน่นี่ คุณแล้ว น้ำมันทั้งเบิด <laughs> อือหือ
ครับ
น้ำลายไหลนะคะเดี๋ยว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 ขอ
มามาเอฟซี ทุกท่าน
ซิมเบิ้งในจะค่ำ
มาเลย
คนแล้วค่ะ อืมเบิ้งขอจิจำเบิ้งเนาะ อืมก็แซ่บจริงๆแต่ว่าขาดบักนาว
กินแบบบ่าว บ่าวแม่นเอาไปเออ
ว่าแม่นกินทั้งล่ำบ่
ม่วงม่วง
อืม อืม <laughs> อืมมาค่ะ เอฟ ซี นะคะมากินด้วยกันอันนี้เขาเรียกว่าหมูนะคะ
อืม
กี่ชั้นเนาะ
หลายชั้นอยู่
หลายชั้นไม่ใช่สามชั้นนะคะพี่น้อง
หมู
<laughs> ถ้ามาพูดหมูสามชั้นเดี๋ยวมันจะฮอดพี่นาทีเนาะอืม มาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆตักข้าวตักข้าว
เบิดเลยตำมานะ
มดกระตำไม้กับบ่ยาก
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ เดี๋ยวอดไม่ได้แล้วน้ำลายไหลเดี๋ยวแม่ขอกินน้ำก่อนเด้อ นี่นะคะอดใจไม่ไหวไปขอกินกับพ่อก่อนเด้อ แต่ชะอมไม่ได้เก็บซ้ำวันนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามาซองอยู่หันนะเดี๋ยวกินนะ
โอ้ ซื้ออย่างเดียว ไม่มีมะนาว เนาะ อืมเผ็ดจ้านมาก
ว่าไม่กระส้มอันนี้นะ ส้มหมักอันนี้
มาค่อยๆมีปูน้อยด้วยเนาะ
มีแต่ปูใหญ่
จะไป จะไปเบื้องซ่องไผ่เกาะ
เบิ่งหลายซ่อง
บางอย่าง
อันที่
กินตำบักหุ่งอ่ะ
ที่กินแล้วเทปูลงอ่ะ บ่าวยังก็บ่าวแม่นบ่ เบิ่งหลายช่อง
เจ้าเราหิวข้าวเนาะ เบิ่งแล้วหิวข้าวทันที
เบิ่งแล้วก็มาเลียนแบบกิน
ไปฝนมาเมื่อกี้นี้
ไปแล้ว
อืม ฝนวิ่ง
ดีแล้วตัดหญ้าแถวนั้น แล้วข้างหน้า
มาค่ะ เอฟ ซี มากินด้วยกันเด้อค่ะ หิวข้าว
ยังไม่ได้บอก
อืม โอเล็กเห็นไปไหนนั่นน่ะ
บอกกินข้าวบอก
อืม ก็บังดอก กาบกระทิงก็ยังไม่ได้ทิ้ง หลักฐานเต็ม โอ้เพชรอีหลีเนาะ มันเป็นเพชรเด่นเด่น
อืม
ปลากระป๋องก็มีอยู่นะ
อืม
มื้อเรากินหยังกับข้าวเจ้าสิไป
เอาข้าวเบิดนั่น
เจ้าสิไปงมหอยบ่
พ่อแกงอะมั้ง
บ่ พ่อแกงเหรอเนาะ
เสียงดังเลยยำก็แก๊บ
โอ้เขาแห้งให้มันดัง
บ่ได้ยินเนาะ
<laughs> ต้องไปซื้อไม้มา เขาหยำดังโกบโกบ
เอาละ
<laughs> มันจะมีความอะไร ความกรอบเนาะเพราะว่าเด็ดมาจากต้นเมื่อกี้นี่แหละ
ผมผมตรงนั้น
ไปลวกก็อร่อย กับกันกองอ่ะ
กินข้าวคำใหญ่
อืม อืม
อืมพอแล้ว
อืม
ลืมดอก
อืม
ปิดเลย คำตาสวดเอา
อือหือ โอ้โหยังไม่ถึงนะพ่อ หลักฐานก็มี เอฟ ซี นี่ บักกะทินแก่ แกะแต่มันก็แก่พอกระเทินเนาะเกือบหมดเลยค่ะนี่
หืมบอก
หิว
หรือว่าจะกิน
บ่ายโมง
กินโซ่แล้ว
มันหิว อือหือแซ่บหลาย แก้มด้วย
อืม
ผักกระจองนะคะ เอฟ ซี มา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 ค่ะ
เบิ่งแล้วนะ
ข้าวเที่ยงนะคะข้าวบ่ายแล้วค่ะนะคะเพราะว่าหิวแรงนะคะ วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะพ่อ เพราะว่าหญ้ารกนะคะแล้วก็เราเห็นแดดนะคะเราก็เลยพากันจัดการเนาะมันก็จะได้เหี่ยว
ผู้เฒ่าโบราณเขาว่า บ่ให้ว่าเสร็จ
อืมไม่เสร็จนะคะเนาะทำไปเรื่อยๆ
อืมเฮ็ดหยัง
ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ
เฮ็ดหยังก็ตาม
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมากิน ข้าวด้วยกันเด้อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ